นกแต่ละสายพันธุ์มีความต้องการที่แตกต่างกัน อาหารนกสมาร์ทฮาร์ทคือคำตอบ อาหารลูกนกขุนทอง นกเอี้ยงสมาร์ทฮาร์ทสูตร Complete and Balance มีส่วนผสมของกรดอะมิโน วิตามิน A B1 B2 D3 โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เพื่อพัฒนาการที่ดีและสมบูรณ์ของลูกนก โดยมีขนาดเม็ดที่ใหญ่ เหมาะสำหรับแช่น้ำและบิดป้อนลูกนก เมื่อลูกนกโตขึ้น เราควรให้อาหารสำหรับนกโตนะคะ อาหารสำหรับนกโตแบ่งตามชนิดของนกได้ดังนี้ อาหารนกขุนทอง นกเอี้ยงสมาร์ทฮาร์ทมีทั้งหมด 2 สูตร สูตรเพิ่มภูมิต้านทานและขนสวยเงางาม มีส่วนผสมของไข่แดง วิตามิน A C D3 E โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เพื่อพัฒนาการทางการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ สูตรร้องไวบำรุงสมอง มีส่วนผสมของพริก ผักผลไม้ ขิง สมุนไพรฟ้าทลายโจร ไข่ผง วิตามิน และแร่ธาตุชนิดต่างๆ ทำให้นกแข็งแรง รวมทั้ง DHA ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของระบบประสาทและสมอง อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีทั้งหมด 3 สูตร สูตรนกแข่งกล้วยหิน มีส่วนผสมของกล้วยหิน น้ำผึ้ง ส้มเขียวหวาน ขิง วิตามิน และแร่ธาตุชนิดต่างๆ ทำให้นกคึกคะนอง อึด และทนต่อแสงแดด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง มีส่วนผสมของน้ำผึ้ง ขิง ส้มเขียวหวาน ไข่แดง ช่วยบำรุงเสียงนก ทำให้เสียงใสก้องกังวาน สูตรเพิ่มภูมิต้านทานโรคและลดความเครียด มีส่วนผสมหลักจากวิตามิน A C D3 E ไข่แดง กรดอะมิโนและแร่ธาตุต่างๆ ทำให้นกแข็งแรง ขนสวยเงางาม อาหารนกกางเขนดงสมาร์ทฮาร์ทสูตรดุดันขยันร้อง มีส่วนผสมของหนอนนก สมุนไพรฟ้าทลายโจร ไข่ผง วิตามิน และแร่ธาตุชนิดต่างๆ ที่ครบถ้วนด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยให้นกเจริญอาหาร อาหารสำหรับนกสวยงาม ได้แก่อาหารนกหงส์หยก อาหารนกค๊อกคาเทลเลิฟเบิร์ด อาหารนกเขา อาหารนกทั้ง 3 ชนิดเหมาะสำหรับนกทุกระยะ มีคุณค่าที่ครบถ้วนจากธัญพืชหลากชนิด โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 วิตามิน A E และเพิ่มแร่ธาตุที่สำคัญในรูปแบบของอาหารเม็ด ช่วยให้นกได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์แบบ อาหารนกแก้ว นกคอนัวสมาร์ทฮาร์ทสูตร Optimum Nutrition มีส่วนผสมของไข่แดง วิตามิน A B1 B2 D3 E C โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 และแร่ธาตุที่สำคัญ ช่วยให้นกแข็งแรง เพิ่มประสิทธิภาพในระบบสืบพันธุ์ และยังมีกลิ่นหอมของผลไม้ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ติดต่อได้ที่ Perfect Companion Pet Care โทร 02 800 9090